ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่กลางป่านะครับ ตรงนี้เป็นศาลของเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านพึ่งนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาด้วยกัน2ช่องนะครับ มากับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วมาขอโชคลาภกับท่านนะครับ แต่เลขไม่เข้า เดี๋ยวงวดนี้มาตามใหม่นะท่านผู้ชมเผื่อท่านเมตตาสงสารนะครับ คือผมไม่ท้อนะครับว่าท่านไม่ให้เข้างวดนั้นแล้วก็ไม่มา เพราะว่าท่านอาจจะยังไม่ให้ อาจจะให้งวดนี้ก็ได้นะครับ เราต้องมีความหวังนะครับท่านผู้ชมต้องมีความหวังกับท่าน เพราะว่าท่านเป็นปู่ตาที่คอยปกปักรักษาชาวบ้านอยู่ที่นี่ให้มีความสุข ให้มีความสุขดีตลอดมานะครับ วันนี้ผมถึงได้ชวนป้าต่อยมา เพราะว่าได้ยินชาวบ้านนะครับเขาว่ามีคนได้โชคได้ลาภกับปู่ท่านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเท็จจริงประการใดนะครับท่านผู้ชมเห็นบอกว่าได้3ตัวตรงเลย แต่ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะพูดจริงหรือไม่จริง ยังไงผมก็ต้องมาขอโชคลาภกับท่านอยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมเคารพศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ตาบ้านพึ่งหรือปู่ขุนหาญ2นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อป้าต่อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในเตรียมสิ่งของนะครับ ไปสักการะกราบไหว้บูชาขอเพิงบุญบารมีปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านพึ่งด้วยกันนะครับโอเคครับ
เนาะศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญสองแต่ว่า
ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็
ป้าต้อย
มาถึงแล้วนะครับศาล
สังเกตเห็นอยู่ด้านข้าง
เจ้าพ่อปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านพึ่งนะครับท่านผู้ชม
เขาเอิ้นอิหยังโบกปูนโบกปูนทอปูนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเขียนว่าศาลปู่ตาบ้านผึ้ง
ไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้วได้ยินข่าวชาวบ้านเขาพูดว่ามีคนได้โชคได้ลาภนะครับ โชคลาภอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ได้ถามนะครับ บอกว่าเพิ่นให้โชคลาภ3โตนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ใจบ่ฮู้ว่าชาวบ้านเพิ่นเว้าเท็จจริงประการใดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตามนะครับ ขอโชคลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญนะครับ หรือปู่ตาบ้านพึ่งนะครับ
กับศาลปู่ตาบ้านผึ้งเอ้าอันนี้เห็นคำว่าปู่
อันนี้สงสัยเป็นนะครับ เสาสะดือบ้าน สะดือเมืองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็มาทุกครั้งก็เห็นทุกทีก็ส่องให้ FC ทางบ้านได้ดูกันนะครับ เป็นเสาสะดือบ้านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม
โอ้ ง่าไม้แห้งโลนบ่แม่นเอียง
เอาน่ะโอ้ย
นะครับ
ตกใจเบิด เพราะว่าก็แม่น
เป็นกิ่งไม้ เป็นต้นบักแข้งนะครับ กิ่งไม้แห้งนะครับ ตอนนะครับท่านผู้ชม กิ่งไม้แห้งนะครับท่านผู้ชม
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังรู้บ่ ลูกหยี
ก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
ได้ยินคอมเมนต์
เดี๋ยวเข้าไปขอโชคลาภกับท่าน เอ้า เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย ท่านผู้ชม นี่ยังตกลงมา
เดี๋ยว ยังหล่นมาจาก
เฮ้ย ท่านผู้ชม
หล่นมาจากด้านโน้นนะท่านผู้ชม
นี่ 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 เลขธูป
หล่นมาจากด้านบน
ท่านผู้ชม
ไอ้ยังธูปบ่ยายต่อย
เลขธูป
เอาธูปต้นนี่
เอา คือตกลงมาได้
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อกี้น่ะ
หล่นมาจากตรงนี้
แม่นว่าเป็นขี้แมงน้อยหรือขี้หยัง
นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย ยายต่อย
เขียง
เขียงแล่นได้
เขียง
เขียง
เอ้า เมื่อกี้ข้อยเห็นตั้งอยู่หั่น แต่ว่าแล่นมานี่ เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย
บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแล้วบ่ยายต่อย งวดนี้เพิ่นเอาเขียงมาไว้ให้ฝักลาบงัวเลย
ฝักลาบงัว
โอ้ย เข้าแท้ท่านผู้ชมเลย
โอ้ย ท่านผู้ชม
ปังแท้ครับงวดนี้
นี่เนาะค่ะ ก็ถือว่าปู่หยิบ
โอ้ย สาธุ สาธุนะครับ นี่นะครับ
ปังเด้อ
เลขธูปที่หล่นลงมานะครับท่านผู้ชม หล่นลงมาจากด้านบนเมื่อกี้
ป้าต้อยก็สิเอาตัวนี้ละจุดเลย คิดว่าปู่เพิ่น
นี่ครับ ผมเห็นหล่นมาจากบนนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นะครับ โอ้ย นี่ขนาดกลางเว็นเลยยายต่อยนี่
เออ
โอ้ ครับ ขนคิงลุกนะครับท่านผู้ชม โอ้ ฝนตก เอายายต่อย กำลังจะพูดว่าฝนตกมีน้ำขังอยู่ในอ่างนี่
น้ำขังบ่
แม่น น้ำขังดัง แต่ว่า เอาคือมีคล้ายๆเป็นตัวเลข มีเทียน
อุ้ย
เป็นคืออ่างน้ำมนต์เลย เป็นตัวเลขไหมครับท่านผู้ชมนี่
เอ้า ปังแท้เลย เฮ้ย โอ้ย กิ่งไม้
เอางาไม้หล่น
ตกใจนะ
เห็นบ่นี่
เห็น เห็น
เป็นตัวเลข
ตัวนี้เลข 7 เห็น 7 ชัดเลย
7 แต่แสงมันสะท้อนเนาะ
ตัวนี้เป็น 6 ก็ได้
เดี๋ยวเจ้ามือลงไปสีมันบังกล้อง บ่ต้องสีก็ได้
ท่านผู้ชม เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเลยว่าเห็นเป็นตัวใด
นี่ครับ พอดี
หรือว่า 79
แสงมันสะท้อนด้วยนะครับ สะท้อนแสงด้วย
นี่นะคะท่านผู้ชม
เห็นเป็น
ต้องหาเป็น
มีเลข 7 ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ผมเห็น 7 7 ตรงนี้ชัดมากเลยนะครับ 7 มี 9 ตรงนี้เป็น 9
เอา
เสียงตุ๊กแก
ท่านผู้ชมตุ๊กแกฮ้องยามเว็น หนึ่ง สอง
สาม
สี่
สี่ ตุ๊กแกร้องสี่ครั้ง
ตุ๊กแกฮ้องสี่เทื่อท่านผู้ชม
แต่เลขนี่แหละ
แต่ว่า
ผมมาสงสัยแต่เลขอยู่นี่แหละครับนี่ มีเลข 7นะครับ เลข 7เลข 9นะครับ แล้วก็
อุ้ยเลขเปลี่ยน
ไอ้ที่วิ่งไปนู่นนะครับ ที่ลอยไปเรื่อยๆนี่คล้ายๆเป็นเลข 7แล้ว หรือเลข 5นะครับ
ท่านผู้ชม อุ้ย คันงวดที่แล้วเขาเต็มๆเลย 36นี่
เออนั่นเอาแล้วก็ไปต่อกันเป็นเลข 3ด้วยครับ
เอาท่านผู้ชมมาต่อกันเป็นเลข 3
แปลกนะครับ เลขไปต่อกันเอง อุ้ยอัศจรรย์เลยครับปาฏิหาริย์เลยครับท่านผู้ชมนี่ จริง ๆ นะครับ เลขไปต่อกันครับนี่
เป็น 36ท่านผู้ชมนี่
เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ เลข 7 9ว่าหันก็ยังๆนะครับแต่เบื้องด้านนี้นะครับ
79ยังอยู่
แต่ว่าไปต่อกันว่าหันเป็นเลข 3
796ก็ได้ 796นะคะท่านผู้ชม
นะครับ เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้สักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ 2หรือปู่ตาบ้านพึ่งด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
หรือว่า FC
โอเคนะครับ
ตีเป็นตัวใดก็ตี
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านใน จะได้เตรียมสิ่งของสักการะกราบไหว้บอกกล่าวท่านก่อนนะครับโอเคนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
FC ทางช่องมาวินแล้วก็ช่องป้าต๋อยด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม FC ทั้งสองช่องนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ 2หรือศาลปู่ตาบ้านพึ่งนะครับ ซึ่งเป็นศาลที่อยู่ในป่าชุมชนของบ้านพึ่งนะครับ เป็นศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนะครับมื้อนี้นะครับ ผมกับป้าต๋อยก็มาตามต่อขอโชคลาภถึงว่างวดที่แล้วบ่เข้าแต่ว่าความศรัทธาเนาะครับบ่ได้ย่อท้อก็ต้องมาหาเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข้อยลงไปซื้อน้ำอยู่ร้านค้าหม่องหั้นเพิ่นว่าศาลนี่นะงวดว่างหั้นเกือบแตกสามโต
บ่แม่นเกือบแตก เพิ่นได้สามโต
87
แต่ว่า
มันออก 687
เออ มันออกตอดๆก็ถือว่า อันเยายต้อยว่าเกือบแตกสามโต
เออเพิ่นไม่
มันออกตอดๆมันออกตอดๆที่จริงตอดๆกับสามโตนี่มันมาตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเท็จจริงประการใด
เพิ่นสิตั๋วอยู่บ่เนาะเพิ่น
ก็บ่ฮู้แล้วแนวเฮาบ่มาเห็นกับตาเนาะ
เออแม่นอันนี้คือเพิ่นเว้าเนาะ
คันเห็น เห็นกับตาจังสิเชื่อแท้เด้ว่าเพิ่นถืออีหลีนะครับ
เฮาก็บ่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ
แต่ว่ามาแปลกเด้ยายต้อยมาเห็นเทียนขึ้นเป็นตัวเลข
เออ
นะ
ปกติมาเฮาบ่ได้เห็นแบบนี้
บ่นะครับ
มื้อนี้จังได๋มาเห็นจังซี่
แปลกแปลกมากเลย แล้วก็ธูปไม่รู้หล่นมาจากไหนนะครับ เห็นมาจากด้านโน้นแต่ไม่รู้จุดไหนนะครับ แปลกมากเลยครับมาวันนี้ทั้งที่เป็นกลางวัน เดี๋ยวจะได้จุดธูปก่อนนะครับ
เออ ก็คือเอาธูปตัวนี้เลย
เพราะว่า เอาธูปตัวที่หล่นมาจาก
แม่นค่ะ
นะครับ จากฟ้า ถือว่าปู่เพิ่นหยิบให้แล้ว ถือว่าเพิ่นโยนโชคลาภให้แล้ว สาธุ ปู่ขุนหาญสอง ผู้ศักดิ์สิทธิ์
งวดที่แล้วเฮามาบ่เข้าเนาะ
บ่
ไม่เข้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาตามต่ออีกค่ะ
คืออย่างน้อยๆ ก็ได้มากราบมาไหว้
แม่น
ปู่เพิ่นเนาะ ก็สำบายใจนะครับ เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานให้ความเคารพนับถือนะครับ ก็คิดว่างวดนี้ปู่คงจะเมตตาให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภเข้าสามโตตรงๆ เพื่อไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านที่กำลังรอชมรอติดตาม
จุดเทียนนำเด้อ
เพิ่งบุญบารมี
จุดเทียนให้ปู่กันก่อน
นำปู่คือเก่าเด้อปู่เอ้ย
ลมบ่
ป่านี่น่าเก็บเห็ด เห็ดเป็นตาหลายเนาะยายต้อย
แม่น อ๋อ เฮามาช่วงปีกายก็ยังมีคนมาเก็บเห็ด
ตั้งไว้จุด
ยังบ่อยู่
ตั้งไว้แล้วจุด คันดับก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันมีลมนะครับท่านผู้ชม มีลมก็โชกมาเรื่อยเลย ป่านี้น่าจะมีกระรอกกระแตเยอะนะครับ เพราะว่าป่าใหญ่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่สมบูรณ์นะครับป่าสมบูรณ์
แม่น สมบูรณ์
เสียงนก เสียงกาก็ร้อง
นกเทศนะ ฮะ เขาดูว่านก เฮ้ย
ยังหล่น
เตรียมของก่อนนะคะ
อากาศขนาดฝนตกเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยังเอา คือจั่งเป็นตาเห็ดออกนะครับท่านผู้ชม
เอาขึ้นหน้าเฮ็ด
แม่น
เออลูกหลาน
เสียงกระรอกกระแตแล่นนะครับ ของมาเซ่นไหว้มาถวายปู่นี่ บริวารปู่ก็สิได้มาอยากมากินนะครับ บ่ว่าสิเป็นกระรอกกระแต เป็นหนู ที่อยู่ในป่า เผลอๆมี อาจสิมีลิงด้วยเด้อ
เฮ้ย อุ้ย โอ้ย ง่าไม้ แต่ว่าดีอย่างหนึ่ง มีหลังคา เฮาอยู่ใต้หลังคา บ่เสียวปานใด ลม มีลมอยู่
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญ 2 หรือปู่ตาบ้านผึ้ง มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel ป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ มานำของมาเซ่นไหว้บูชาถวายให้กับปู่ขุนหาญ 2 หรือปู่ตาบ้านผึ้ง ด้วยความศรัทธา ด้วยความตั้งใจที่อยากเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ กะมื้อนี้ลูกหลานกะมาขอโชค มาหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม ขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญ 2 ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ ผู้มีตบะอันแรงกล้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกหลานก็ขอเป็นลูกในบ้าน บ้านในสวน เป็นลูกเผิ้งขุนเทียนของปู่ขุนหาญ 2 ผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานแหน่เด้อ พอได้ไปฝากไปต้อนเอฟซีผู้เพิ่นกำลังตกระกำลำบากอยู่ทางบ้าน หลายท่านหลายคน มีหนี้มีสินพะรุงพะรังด้วยสภาวะเศรษฐกิจ หลายสิ่งหลายอย่าง ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ฮู้ว่าเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สิออกตัวใด ก็โปรดให้โชคให้ลาภโดยการเสี่ยงทายเลขธูปที่ปู่โยนมาให้บ่หั้น ขอให้เข้าสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ให้แตกปังๆ สามโตเปรี้ยงป้างไปโลดเด้อปู่เอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
เฮ้ย โอ้ย นี่ท่านผู้ชม
กล้วย
แสดงว่าเขาอีหยังเอาขึ้นไปไว้เทิงนี่แท้เลย
ไปค้างที่ทางหันบ่
เออไปค้างแล้วก็ตกลงมานี่ มีลิงอยู่ดอก เพิ่นว่ามีลิง
ที่คาบไปกิน อันนี้ไป เอา บ่หันเลี้ยวหาก็บ่เห็นเลยเนาะ
แม่น
ไป เดี๋ยวเขาจะเอาเซียมซีขอโชคลาภนะครับ เพราะว่าเบิ่งนี่เป็นอาการบ่ค่อยดีปานใดนะครับท่านผู้ชม
คือจั่งได้ยินเสียงฟ้าฮ้องเนาะ จริงๆ
เนี่ย
ฝนสิตก
เนี่ยฝนตกนะครับ สาธุ สาธุ
ท่านผู้ชม
ไป เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม
เบิ่งให้เห็น
ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ เฮ็ดต่อยเก็บไฟหน่อยจ้ะ เสียงนก สาธุ สามตัวตรงๆ เด้อ ปู่เอ้ย หยิบออกมาเลยเด้อ
เอา
หมายแรกครับ
หมายแรกออกมาแล้วค่ะ หมายเลข 2
หมายเลข 2 นะครับ หมายแรก สาธุ
หมายที่ 2
หมายที่ 2 ครับ
หมายเลข 3 23
หมายเลข 3 เสียงหยัง
เห็นต้นนั่นน่ะ พ่อผู้บ่อยู่นั่น
อิหยังอะ
อยู่เทิงต้นไม้นั่น
อิหยัง
นั่น
เฮ้ย ตัวเงินตัวทอง
ฮะ เห็นบ่ เฮ้ย
แม่นพี่ต่อย ตัวเงินตัวทองเนี่ย
นั่นพ่อผู้บ่เลย คือกันกับตอนนั้นเลย ที่มากับหนุ่มอามตะกี้
เลขเขาวะนี่
เลขเขา
โอ้ ท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกคน เดี๋ยวเอา ขยับที่ตัวนี้ เดี๋ยวไปบ้างเลยนะครับ เอา
เฮ้ย ออกมาพร้อมกัน ตัวนี้ออกมาก่อน
ครั้งแรกออก
23 2357 ค่ะท่านผู้ชม
2357
มี 2 มี 3 มี 5 มี 7
2357
แม่น 2357
สาธุ เอา เอาไปเก็บ แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดู
นั่นโตนั่น
ตัวเงินตัวทอง หรือว่าเขาเอิ้นแล่นบ่ ตัวแล่นนะครับ โอเคนะครับ
แต่ว่าข้อยจำได้
ไปนะครับ ที่ว่าข้อยเห็น เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
ข้อยเห็นมันแล่นลงมาสีนุ่มอามแล่นเลย
บ่
เออ นี่ สีมามื้อนั้น อยู่ต้นนี่ละ เฮ้ย ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง นั่น
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูตัวแลนก่อน ตัวแลนหรือตัวแลนหรือว่าไอ้ตัวเงินตัวทองบ่ครับผมกับผมแน่ใจนะครับอยู่ต้นไม้อยู่บนต้นไม้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับท่านผู้ชมป้าต่อยบอกว่าที่เคยมากับหนุ่มอาร์มถ้าเห็นตัวนี้มานะครับเลขเข้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมไม่รู้อะไรยังแลนตำสารเหมือนกันแลนตำสารเก่าเหมือนกันท่านผู้ชมเอ้ามีพวงมาไล่น้ำครับผมได้ยินเสียงสารเป็นตัวแล่นไงว่าตามว่าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีพวงมาลัยอยู่ตรงนี้ด้วยเอ้ามี748อยู่ตรงนี้ไอ้ต่อยผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี่748ถ้าเป็นงวดที่แล้วเข้านะครับท่านผู้ชมนี่748เลขออก687นะครับถือว่าเข้า2ตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นาก็ได้ยินเสียงหยังขวกๆอยู่ทาง
พวกยานมันตัวแล่นนี่อีกบ่เนี่ยเดี๋ยวได้สิซองหา
นี่แสดงว่าป่านี่อุดมสมบูรณ์
มาพวกขางหันดิน
มาวินเห็นเลขอยู่หม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งค่ะเนาะนี่นะคะ748เอาเลขเข้าตัวนี่748ซึ่งเลขมันออก687เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ งวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวอันนั้นมันไปยังไม่ไปครับยังอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งใหม่ข้อยเบิ่งบ่ทันได้คัก
ยังอยู่ที่เดิม
ข้อยเบิ่งบ่ทันได้คักบ่ได้เห็นจ๊ะๆจ่อๆแบบนี้มาโดนแล้ว
นะครับ นี่ยังอยู่นะครับยังอยู่เขาแท้ปังแท้ครับงวดนี้เลขนะครับท่านผู้ชม
แสดงว่าเป็นบริวารของปู่บ่
เพราะว่ายายต่อยว่ามากับนมอามครั้งนั้นมาเห็นเลขเขาเต็มๆเลยนะครับ
แม่น เออมาเห็นเลขกับเขาแหม
เอาสาธุปังๆเด้อปู่ขุนหาญสองปู่ตาบันเผิงไปนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะโตแล่น
เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มกระปาดก่อน
อาจจะเป็นบริวารปู่ปังๆเด้อปู่
นะครับ อยู่บนต้นไม้นี้นะครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเห็นแบบ
เอาอียัง
นี่เป็นเฮ็ดหยัง
ฮะบ่อียังแลนตามกันเดี๋ยว
บ่หยังแล่นบ่
อยู่ในนี้หรือเปล่า
แล่นอยู่ไส
ไม่รู้อยู่ในไม้หรือเปล่าท่านผู้ชม
ฮะใต้สังกะสีบ่
เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนี่กล้าเปิดบ่ล่ะเจ๊ต่อย
เฮ้ยหาเทียมีอันอื่นนี่เด้
บ่ฮู้ละต้องเปิดเบิ่งก่อน
มีหยังบ่
เฮ้ยบ่มีหยังโอ้ย
เฮ้ยข้อยตกใจ
โอ้ย
แต่ว่าระวังเด้องาไม้งานี่นี่ท่านผู้ชม
ฮะ โอ้นี่
แม่นที่แรกนึกว่าหัวงู
ครับ นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เจ๊ต่อย
ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ต่อย เมีย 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเบิ่งเลขธูปก่อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ขนคิงลุกเลยนะครับ 922 นะครับ 922 922 นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ยังไม่ได้จุดบุหรี่ให้ปู่ แต่พ่อเพิ่นโมโหบ่ บ่ต่อยาสูบเพิ่นนะครับ
ฟังแขกท่านผู้ชม อยู่ดีๆ ศาลปู่ก็พังล้มลงมาต่อหน้าต่อตาเลย
เตรียมยาสูบไว้แล้ว แต่ว่าลืมเนาะครับ ลืมต่อยาสูบให้เพิ่น นี่ครับ ต่อบุหรี่เรียบร้อยแล้วครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย
ว่าขอโชคขอลาภนำปู่ เพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้าน
จุดยาสูบให้ปู่แล้วครับ สาธุ นะครับท่านผู้ชม บุหรี่ก็จุดให้ท่านแล้วนะครับ โอ้ ศาลพัง ท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าอีหยังแล่นตำนะครับว่างั้น หรือว่าฝนตกมื้อวาน มันสิพังอยู่แล้วนะครับ พอมาเจอลมกระโชกแน่ ศาลเลยพังลงนะครับ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ขุนหาญ 2 หรือปู่ตาบ้านเผิงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ้าวแพ็ก Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับโชคนะครับ ให้ปู่เพิ่นเปิดโชค เปิดดวงชะตาให้ ให้ได้สามโตตรงๆ ปังๆ เลขแตกของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เด้อครับ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ